ปวดเข่าก็คือแบบไม่เจ็บแล้วอะเดินเยอะจะยืนนานๆก็คือไม่เป็นไรเพื่อนๆแถวแถวบ้านชมว่าทำไมแม่สวยขึ้นไปทำอะไรมา
สวัสดีค่ะเดียนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เดียมีเหมือนเป็นผู้ใช้จริงผู้ทาน C-Care จริงเนาะซึ่งแบบเป็นเพื่อนเดียมาแล้วก็ได้ทาน C-Care มาต่อเนื่องเลย แล้วก็เดี๋ยวเดียให้กิฟอะบอกเล่าแบ่งปันประสบการณ์ผลลัพธ์จริงที่กิฟแบบเห็นผลน่ะเป็นคลิปที่แบบเดียทำเพื่ออยากจะแบบแบ่งปันแล้วก็ให้คนที่แบบทานจริงได้ออกมาบอกต่อด้วยเนาะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเดียอยากรู้ว่าแบบทำไมกิฟถึงตัดสินใจทานซีแคร์
อ่า ถึงทาน เริ่มแรกที่ที่กิฟซื้อซีแคร์ค่ะก็คือซื้อให้แม่
อ่า อ่า
ซื้อให้แม่ก่อนเพราะว่าแม่เริ่มแบบปวดเข่าแม่น้ำหนักตัวเยอะก็เลยแบบซื้อเพราะแต่ตอนนั้นกิฟยังทานไม่ได้เพราะว่าแบบให้นมเพิ่งคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้แม่กินก่อนพอแม่เริ่มทานได้ประมาณสักเข้าซองที่สองอะค่ะซองแรกแม่ก็บอกว่ายังไม่ค่อยอะไรแม่ก็บอกขอกินต่อเราก็อยากให้แม่กินอยู่แล้วเราก็เลยเออให้แม่กินต่อ
อ่า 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 ยังไม่ค่อยอืม อ่า อ่า
แล้วแม่ก็บอกดีขึ้นแบบปวดเข่าก็คือแบบไม่เจ็บแล้วอะเดินเยอะจะยืนนานๆก็คือไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆแถวแถวบ้านเขาก็เริ่มแบบว่าชมว่าทำไมแม่สวยขึ้นไปทำอะไรมาแม่เขาภูมิใจมากก็เลยแบบแนะนำเพื่อนต่อเพื่อนๆก็มาซื้อซื้อทานตามใช่แล้วพอกิฟเริ่มทานได้เนาะก็ซื้อกินเองเป็นแม่ดูแลลูกแล้วอะก็ต้องดูแลตัวเองเอาจริงๆอะเป็นแม่ลูกอ่อนมันก็แบบค่อนข้างโทรมอะพอมากินคู่กับวิตามินซีเออหน้ามันก็ดีขึ้นจากแบบเคยเป็นสิวฮอร์โมนหรือว่าสิวจากการแบบตั้งครรภ์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม อ๋อ อืมอืม ค่ะ อืม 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 อ๋อ อ๋อ
ทานซีแคร์ไปด้วยแล้วก็เลือกเลือกอาหารเนาะ
อ๋อ
ทานอาหารที่แบบ
เลี่ยงอาหารที่
แบบที่เดียแนะนำใช่เรียกอาหารเอ่อ
อ่า ที่แบบกระตุ้นสิว
ก่อโรคอ่าใช่กระตุ้นสิวมันก็ดีแบบควบคู่กันไปมันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะจากหน้ามีรอยสิวเดิมหมองคล้ำเนาะเออมีผิวหมองอะไรอย่างเงี้ยก็ดีขึ้น
อืม อืม อ๋อผิวหมอง อืมแล้วเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยให้นมด้วยก็
ให้เพราะว่าลูกเขาต้องเอาสารอาหารจากเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือกิ๊บก็กินมาเป็นแบบหลายปีแล้วเนาะเดียเนาะเออก็ดีขึ้นแล้วก็แบบว่ามีคนทักก็มาซื้อต่อแล้วกิ๊บก็เลยเป็นตัวแทนให้เดีย
ใช่ใช่ใช่ หลายปีอืม ใช่ ก็ เหมือนมีคนมาทักเอง
มีคนมาทักเองบอกว่าอยากเป็นคุณแม่สวยเหมือนกิ๊บอ่ะมีมีจริงเออ
อา อ๋อ อ๋อเป็นผลลัพธ์ตัวเอง
เป็นผลเป็นผลลัพธ์จากกิ๊บเองเลยบอกว่าคือเขาเองเขาก็แบบ เคยกินมาหลายแบรนด์แหละเออเขาก็กินบ้างไม่กินบ้างเราก็บอกเราจะพูดตรงๆเลยว่าคือกินก็คือต้องมีวินัยนะกินต่อเนื่องนะอะไรอย่างนี้ใช่
เออ อ๋อเออใชๆต้องมีวินัย
วินัยสำคัญมากค่ะทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรไม่ใช่แค่เรื่องดูแลตัวเองอ่ะเออทุก่เรื่องถ้ากินต่อเนื่องยังไงก็เห็นผลแน่นอน
อืม ใชๆอืม แล้วกิฟก็เรียนมาด้วยกันด้วยอะคือเรียน Food Science มาด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็จะรู้ว่าเราจะเลือกของที่ใช่ให้กับตัวเรา
ใช่ ใช่ เราก็ศึกษาเยอะเราไม่ได้ดูเพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนเราดูว่ามันเป็นคอลลาเจน
แบบไหน
แบบไหนแล้วกินแล้ว
ดูงานวิจัยใช่ไหม
ดูผลลัพธ์จากตัวเองดูงานวิใช
กิฟก็ดูงานวิจัยด้ว่ย
ก็เรียนรู้ไปพร้อมกับการทานอ่ะอันนี้มันดียังไงนะ
อืมก็เลยได้แบ่งปันทุกคนเนาะอืม
ใช่ก็คือการที่เราได้มาเป็นตัวแทนอ่ะไม่ใช่แค่แบบเราเน้นขายเราเน้น ให้ความรู้คนอื่นแชร์ประสบการณ์จริงอะค่ะใช่เออ
ใช่ใช่ใช่เป็นผลลัพธ์จริงเนาะ
เป็นสิ่งที่แบบเดียเขาก็อยากให้เราเป็นเหมือนเดียแบบว่าแบ่งปันให้ลูกค้าไม่ใช่แค่แบบสักแต่ขายอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าแบบใครมีปัญหาเช่นแบบกังวลเรื่องผิวเรื่องข้อต่อเรื่องเล็บเรื่องผมก็อยากให้มาลองทานนะคะอยากให้ลองทานจริงๆบางคนก็บอกว่ากินคอลลาเจนจากอาหารก็ได้แต่ถามว่าปริมาณได้เท่ากันไหมบอกเลยว่ามันไม่เท่ากันมันวัดที่ผลลัพธ์ด้วยใช่คือกินลองกินดูซองแรกแล้วแบบวัดที่ผลลัพธ์แล้วหรือว่ามาถามเราก็ได้มาถามกิฟมาถามเดียก็ได้ว่าแบบ
อืม วัดที่ผลลัพธ์ดีสุด อ่า มาปรึกษา ใช่
กินยังไงให้เห็นผลก็บอกต่อได้หรือแบบถ้ามันไม่
อืม
work จริงๆเราก็ไม่แนะนำให้ทานต่อเหมือนกัน
อืมเราต้องวัดผลลัพธ์กับตัวเองเพราะว่าไม่งั้นเราจะหลงกระแส
พิสูจน์กับตัวเองใช่ใช่ค่ะ ใช่เราไม่เชื่อ
หลงว่าเราจะต้องซื้อเยอะแต่เราลืมวัดผลลัพธ์ด้วยตัวเองอันนี้คือแบบ
ใช่ ตั้งแต่อันแรกซองแรกใช่ใช่
ใช่ นี่คือใช่มากเนาะอืมขอบคุณกิฟต์
ใช่ใช่มา thank you ขอบคุณซีแคร์ที่ดูแลกันมา
เออ เออขอบคุณเหมือนกันนะคะเออ
<laughs> ค่ะ thank you